ก็ เราเสียดายครับที่เรานำอยู่แล้วเรามาโดนยิงช่วงท้ายเกมอะไรเงี้ยครับ วันนี้เราก็เล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ก็เจอเกมหนักของทีมเจ้าบ้านเข้าไปก็ทำให้เราเล่นลำบากขึ้น
ใช่ครับเจ้าบ้านเขามาสู้เลยครับเขาเริ่มแต่แรกเขาสู้ใส่เราเลยเขาไม่ยอมเราก็ช่วยกันนะครับแต่ เสียดายครับที่นาทีสุดท้ายแล้ว ครับผม
ก็จริงๆก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยแหละเพราะว่าเขาเล่นในบ้านแล้วเขาไม่ท้อจนวินาทีสุดท้ายนะ
ครับผมเราก็เตรียมพร้อมแล้วว่าเราต้องเจอเขาสู้แบบนี้แน่นอนครับเราก็เตรียมมาแล้วครับแต่เราก็จบไม่ได้อะไรนะปิดเกมไม่ได้นะครับ
เส้นทางยังอยู่อีกยาวไกลนะเพราะว่ายังไงเราก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่มันโอเคอยู่
ครับเราก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปครับตอนนี้ครับก็แต้มก็สูสีกันมากเลยครับ
ไม่เป็นไรครับเชิดหน้าต่อยังมีกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์ที่รอให้เราชัยชนะแล้วก็เก็บคะแนนต่อไปนะ
ครับผมเราก็ต้องเก็บ แต้มให้หนีห่างเขาให้ได้ครับผมครับผม
ฝากอะไรกองเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ขอบคุณกองเชียร์ครับที่ตามมาเชียร์พวกเราครับวันนี้ถึงจะผิดหวังไม่ได้3แต้มครับแต่ไม่เป็นไรเกมหน้าเราจะคว้า3แต้มให้ได้ครับครับผม